พ่อบอกว่าความกตัญญูคือ การที่เราต้องตอบแทนพระคุณ พ่อกับแม่ และผู้มีพระคุณ
จิตใต้สำนึกของคนไทยเราเลยอะที่จะต้องมีความกตัญญูกับพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เป็นคน สั่งสอนเลี้ยงดูเรามาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องนึกถึงความดีของท่านและถ้าเราตอบแทนท่านได้ก็ควรจะตอบแทนท่าน ท่านรักสมเด็จย่ามากเห็นแล้วเราก็ดีใจที่เรามีในหลวงที่ดี เราก็จะบอกสอนลูกเราว่าเนี่ยเห็นไหมขนาดท่านเป็นพระมหากษัตริย์ท่านยังแสดงความรักความกตัญญูกับพ่อแม่ของท่านเลย สังคมสมัยนี้คือมันเสื่อมลงเยอะเพราะนั้นคือสิ่งพวกนี้จะต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆก็ต้องปลูกฝังเขาว่าต้องมีความกตัญญูถ้าเราตอบแทนเขาได้เราก็สมควรจะตอบแทนให้เขา ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาเดือดร้อนแล้วเราเข้าไปตอบแทนเขา